มันเท่ใช่ไหม เนาะ มันเท่ปะ เท่เนาะ เท่ไหม <laughs> เท่สิชอบเลยเนาะโอ้เนาะทำปากเออ ชอบ ใช่ไหม เที่ยว <laughs> ชอบเนาะ อืมเดี๋ยวจะไปเที่ยวเลย อืมต้องอย่างนั้นสิ ไปเที่ยวเลยนะ ไปเกาะล้านเลยป้าพาไปขับเจ็ตสกีเลยเอาไหมป้าขับวนมาหลายรอบแล้วที่เกาะล้านบึ้นบึ้นบึ้นไปเลยไหมไปไหม ไปเนาะ ไปไหมลูก อืมไปอืมไปเนาะ ไปใช่ไหมไปเกาะล้านไปเที่ยวดูทะเลกันไปไหมลูก ไปบอกไปนะไปไหม ไป ไป ไปไหมลูก งั้นก็ไปเซเว่นก่อนเนาะ ไปเซเว่นไหม เซเว่นไปไหมบิมน้ำลายจะออกจะพูดให้ได้เลยเซเว่นไปไหมลูก ไปเซเว่นเนาะ แต่ไอเซเว่นนี่แหละใกล้ๆบ้านนี่แหละ เนาะ <laughs> นะลูกเนาะ ไปเซเว่นเนาะ กิ้งกังกะ อืมใช่ อืม มึงไปสิ ปวดฉี่ป่ะไม่รู้ <laughs> เดี๋ยว ปวดฉี่ป่ะเนี่ยลูก อ่าโอเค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 อ่ะ มาแล้วมาแล้วอยู่นี่แหละอ่ะป้ามาให้แล้ว นะ นี่ไงที่หนูอยากเห็น ปารู้ใช่ไหม กิ้งกังกะกะกะกิ้งกังกะ กิ้งกองกะกะกะกิ้งกองกะกิ้งกองกะกะกะกิ้งกองกะ
เขาดูตัวอะไรอ่ะไหนดูสิ
กิ้งกองกะกะกิ้งกอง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 กะกะกิ้งกองกะกิ้งกองกะกิ้งกอง
อุ้ย